ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณปอนศิวพรมงคลเศรษฐนัทค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็นั่งอยู่กับครอบครัวอินดีมของเรานะคะเหมือนเดิมสวัสดีนะคะโค้ชอาร์ตี้สวัสดีค่ะคุณโอม ก็ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็นั่งอยู่กับครอบครัวอินดีมของเรานะคะ แต่ว่าเราอยู่กันนอกสถานที่นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาพักผ่อนกันนะคะ แล้วคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ของครอบครัวอินดีมของเรานะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แบบรวดเร็วก้าวกระโดดและที่สำคัญนะคะ ต่อเนื่อง อันนี้ยากมากๆเลยนะคะ เราเลยอยากจะมาทราบเคล็ดลับค่ะว่าโค้ชอาร์ตี้ของเรานะคะ สามารถประสบความสำเร็จแบบนี้แบบต่อเนื่องมายาวนานขนาดนี้ได้ยังไงกัน มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับนะคะก็ต้องบอกว่านะครับก่อนหน้านี้นะคะเราก็เป็นโค้ชสอนออนไลน์อยู่แล้วนะคะก็ได้มองหาธุรกิจนะคะออนไลน์ที่มันจะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้นะคะในเรื่องของแผนการตลาด แล้วก็ในเรื่องของบริษัทนะคะที่มั่นคงนะคะเราได้เข้ามาเจอกับโปรเจกต์ของอินดีมนะคะผ่านทาง Facebook นะคะโดยการโฆษณานะคะเจอคุณก้องนะคะก็มีทั้งผู้บริหารเราก็เลยเข้ามาศึกษานะครับได้มาเจอกับคุณโอมนะคะแล้วก็คุณแนนนี่ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะนอกจากอาร์ตี้เนี่ยนะคะจะมีรายได้ต่อวันนะคะจากการทำออนไลน์แบบ 100% เลยนะครับ 28,000 บาทมั่งนะคะบางเดือนก็ 84,000 บาทใช่ครับนะคะก็จากการทำออนไลน์แบบ 100% นะคะก็ต้องขอบอกว่านะคะวันนี้นะถ้าเราเนี่ยนะอยากจะทำธุรกิจนะดีๆสักตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ต้องที่จะยุ่งยากนะเดินทางนะครับหรือว่าออกไปผจญนะคะกับรถติดนะมีเวลาทำงานนะอยู่ที่ไหนก็ได้โดยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะอาร์ตี้มองว่าวันนี้ธุรกิจอินดีมนะคะออนไลน์ของอินดีมเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของอาร์ตี้เนี่ยนะไม่ได้สำเร็จแค่คนเดียว ก็ยังมีทีมงานนะครับที่เติบโตมาด้วยกันมีรายได้หลักหมื่นนะคะหลักหลายๆหมื่นต่อวันด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะโปรเจกต์อินดีมด้วยเช่นกันนะครับที่ทำให้อาร์ตี้เนี่ยนะคะได้มาเจอธุรกิจดีๆแล้วก็สามารถเป็นผู้บริโภคนะคะที่ร่ำรวยได้ นะคะจาก product ดีๆของอินดีมแบบนี้ฮะซึ่งเราใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะเราใช้ประจำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเรานะคะสามารถใช้แล้วเนี่ยนะคะมีรายได้นะกลับคืนมาอาร์ตี้มองว่าวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ
ยอด
ครับผม
ใช้แล้วได้ตังค์และที่สำคัญนะคะ สิ่งหนึ่งที่นี่เห็นตลอดตอนที่โค้ชอาร์ตี้พูดนะคะ ดูมีความสุขอะดูมีความสุขดูชิลคือในยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แต่ว่าหน้าตาสดใสมีความสุขแบบนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของคนที่ประสบความสำเร็จที่นี่นะคะ แบบต่อเนื่องและก้าวกระโดดของเรานะคะแล้วเมื่อกี้ได้ความมั่นใจจากโค้ชอาร์ตี้ไปแล้วไม่พอค่ะ วันนี้เราได้นั่งอยู่กับอีกหนึ่งผู้บริหารหนุ่มหล่อของเรานะคะ ก็คือคุณโอมนั่นเอง เรามาขอความมั่นใจจากคุณโอมหน่อยค่ะว่าจะให้ความมั่นใจทุกคนแบบเกิน 100% ได้ยังไงบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าบริษัทอินดีมนะฮะเกิดขึ้นมาเนี่ยจากการที่พี่ก้องที่เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนะครับทำรายการอายุน้อยร้อยล้านมาสร้างแรงบันดาลใจมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันหนึ่งพี่ก้องก็ตัดสินใจที่อยากจะนอกเหนือจากการสร้างแรงบันดาลใจแล้วเนี่ยอยากจะสร้างเครื่องมือโดยมีข้อแม้อยู่ไม่กี่ข้อหนึ่งก็คือ วัยวุฒิไม่เกี่ยวอายุเท่าไหร่ก็ได้ วุฒิการศึกษาเท่าไหร่ก็ได้ประสบการณ์มีไม่มีก็ได้นะครับมีแค่ความตั้งใจและความขยันเท่านั้นเราก็เลยเกิดเป็นบริษัทอินดีมขึ้นมานะครับพอเกิดเป็นบริษัทอินดีมขึ้นมาแน่นอนครับพวกเราต้องการกำไรแต่ข้อดีของการทำธุรกิจ network เนี่ยคือการที่บริษัทจะเติบโตได้หรือบริษัทจะมีความมั่นคงได้นั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้กับสมาชิกแบบนี้นะฮะสมาชิกแบบนี้เติบโตและมีรายได้ที่มั่นคงเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราโฟกัสสิ่งที่เราตั้งใจมากๆคือทำยังไงก็ได้ให้สมาชิกหรือคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยมีรายได้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าวันนี้ในยุคของโควิดเนี่ยเราเจอวิกฤตหลากหลายมากๆมันไม่ใช่แค่เป็นความเชื่อในสมัยก่อนแล้วว่าคนเรามันจะมีแค่กระเป๋าเดียวหรือรายได้แค่ทางเดียวตอนนี้เนี่ยอย่างโค้ชอาร์ตี้เนี่ยมีรายได้1ทาง2ทางที่เป็นรายได้หลักไม่ใช่แค่รายได้เสริมเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วในยุคโควิดตอนนี้นะฮะ <coughs> เราไม่มั่นใจเลยว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นความไม่แน่นอนในชีวิตเราเห็นมากับตาวันนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความจำเป็นที่เราจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหลายๆช่องทางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกเลยว่าคนที่เห็นคลิปนี้โชคดีมากๆนะที่เห็นคลิปนี้แล้วได้เจอกับโค้ชอาร์ตี้เพราะว่าเขาคือหนึ่งในคนที่เติบโตอย่างมั่นคงและก็มีรายได้ที่ดีในช่วงโควิดที่หลายๆคนเจอวิกฤตเพราะฉะนั้นแล้วใครเห็นคลิปนี้รีบคุยกับเขาเลยครับเพราะว่าคุณคือคนโชคดีที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นมีรายได้แบบเขาและเติบโตได้ตามทีมนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะอยากจะย้ำให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าบริษัทอินดีมเติบโตขึ้นในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยมันมีไม่กี่บริษัทมันมีไม่กี่ธุรกิจนี่คือธุรกิจที่ดีมากๆและอยากจะให้ทุกคนน่ะเข้ามาลองศึกษาดูแล้วก็ติดต่อโค้ชอาร์ตี้เข้ามาได้เลยครับ
ค่ะโอ้โหก็นี่ก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนนะคะ มั่นใจมากๆแล้วตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ นานๆผ่านมาทีมันไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสในครั้งนี้หลุดลอยไปค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ Yeah.